แต่เสียสุรัตน์
ไม่ใช่เหรอ
ใช่
รอ
ไม่ใช่ใช่ไหมออกคนละคัน
ครับ
สีเดียวกัน
ครับ
โอ้ตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขอขอรีวิวหน่อยครับ
รีวิวเลยครับ
โอ้โห
บอ
ถอยมาใหม่ถอยมาใหม่
โอ้ เอามาวันไหนนี่
ฮะ
มาวันไหนนี่
อะไรนะ
ถอยมาวันไหนอะพี่
อุ้ย บี เอ็ม ครับผม
เมื่อวานเมื่อวาน
รอ
ใช่
โอ้
โอ้ เอารุ่นเดียวกันกับแกเลยบอ
รุ่นเดียวกันเลย เห็นแกขับแล้วมันเท่ไง
ใช่ไหม
ใช่
วันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนพี่วงนะครับ
เอา ใครมาหนู
ก็
โอ้
โอ
เอาเอา
้
บี เอ็ม มาจากไหนอีกแหละ
ว้าน่าตกใจครับ
บี เอ็ม มาจากไหนนี่
ไทยเนาะนี่โอ
ใคร้เนาะขับ บีเอ็ม
โอ้
มา
เสียสุรัตน์
ใช่ไหม ใช่ไหม
เอาเอา
เอ้า
เอา
โอ้ยมาแต่ไหนเนี่ย
ทำอะไร รอเลยใช่ไหม
ฮะ
มาทำอะไรครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าเพิ่งถามผมสิผมต้องถามเสีย
ฮะ
โอ้มาดครับ
ผมต้องถามเสีย เสียไปเอารถใครมาขับ
ผม
อ๋อผมเพิ่งถอยมาใหม่ครับ
ผมมาแต่รถเสียสุรัตน์ดิ
ผมขอ ผมคิดว่าแต่เสียสุรัตน์
ไม่ใช่เหรอ
ใช่
รอ
ไม่ใช่ใช่ไหมออกคนละคัน
ครับ
สีเดียวกัน
ครับ
โอ้ตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขอขอรีวิวหน่อยครับ
รีวิวเลยครับ
โอ้โห
บอ
ถอยมาใหม่ถอยมาใหม่
โอ้ เอามาวันไหนนี่
ฮะ
มาวันไหนนี่
อะไรนะ
ถอยมาวันไหนอะพี่
อุ้ย บี เอ็ม ครับผม
เมื่อวานเมื่อวาน
รอ
ใช่
โอ้
โอ้ เอารุ่นเดียวกันกับแกเลยบอ
รุ่นเดียวกันเลย เห็นแกขับแล้วมันเท่ไงใช่
ใช่ไหม โอ้อันนี้รถใหม่เลยบอ
รถใหม่รถใหม่
โอ
ไอ้ยะ
้
ออกตัวโชว์ดูได้ไหมพี่
ฮะ
ออกตัวโชว์ให้ดูได้ไหม
อันนี้อันนี้อันนี้ออกมาพร้อมกันเลย
ฮะ
ทั้ง เอส ดี แอล จี แล้วก็ บี เอ็ม
ครับผม
ตายแล้วเสียตีนเอาเงินมาจากไหน
โอ้
ฮะ
เงินนะ
ครับ อย่าบอกนะว่าเอาจากธนาคาร
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะ
ครับผม
เออ ถ้าเอามาจากธนาคารนี่
กลัวบารมีจับเลยอะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่รถผม
ตายแล้วโอ้ทำให้ผมหลงผิดไปเรื่อยเลยโอ้นี่เอารถใครมาขับอีกเนี่ย
ฮะ
เอารถใครมา
ผมยืมเขามาขับดูว่ามันขับดีแค่ไหน
และดีไหม
สุดยอดเลยครับดีเลยใช่
สุดยอดเลยใช่ไหม อ๋อ
ออกตัวล้อฟรีเลยบ่
โอ้โหผมลองกดคันเร่งดูเมื่อกี้จวดเลย
อืม เนี่ย
มีคันเร่งมืออะไรไหม
มีมีมีล็อกคันเร่ง
ผมมีล็อกคันเร่งด้วยบ่ สามชาติเลยสามชาติเลย
กดไม่ได้กดไม่ได้
กดไม่ได้อะ
เรื่อง เนี่ย ไอ้ผมถือกล้องให้อ่ะผมถามปุ๊บก็ชอบหลอก อย่างนี้แหละผมนี่ไปไม่เป็นเลย
รอ
ออ
มาขึ้นรถไปกินก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ย
ไปไหม
เดี๋ยวขนาดรถเขายังยืมเขามาขับแล้วจะมีเงินซื้อให้ผม
โอ้โหก๋วยเตี๋ยวมีจ่ายอยู่
อ๋อเหรอ
มา
เอาก็เรามาหยอกกันเล่นสนุกสนุกครับผม
มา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 กินก๋วยเตี๋ยวมา กินก๋วยเตี๋ยว
ก็ นี่ก็เป็นรถของเสี่ยสุรัตน์นะครับ
อ
เสี่ยตินอยากืได้
ม
ยอดเลยครับ
เสี่ยติน
นิ่มมากเลย
เสี่ยตินอยากได้ก็ลองขับดูว่า
คือไหมพี่คือไหม
สวยครับสวย
ผมขับเนี่ยคือไหม
คือครับ
มันสมกับรถไหม
ก็สมอยู่ครับ
สมอยู่อ่ะ
สมอยู่ครับผม ก็น่าจะออกสักคันเนาะ
กลัวแต่ไม่มีเงินเติมน้ำมันครับ
เอา ไม่ดีเซล
ดีเซลเหรอ
ครับ นี่รถคันนี้ดีเซล
จันชายรู้สเปคหมดเลยบ่
ผมสอบถามเจ้าของเข้ามาแล้ว แม้ตอนที่แรกคิดว่าจะกินไปออก บี เอ็ม ที่ไหนได้หลอก ผมคนถือกล้องให้นี่สอบถามไปไม่เป็นเลย เออดูสิครับยิ้มแย้มแจ่มใสได้ครับบี
ไป
เอ็ม
ไหนล่ะ
เออ เออ
ไป
คุยกับพี่วง
จ่ายกินก๋วยเตี๋ยวแซมไป
คือคือครับคือคือ
ฮะ
กินก๋วยเตี๋ยวไป
กินก๋วยเตี๋ยวเหรอโอ้ดีเด้
ไปเรา มาเสียมา
ไปไงหมดเนี่ย
โอ้สวัสดีครับ
สวยสวยงามเลย เออได้ขับบี
พี่วงจะไปแล้ว ฮะ
เอ็ม
จะไปแล้วเหรอ
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปครับพี่โอ ฮะแกออกแล้ว ไป ไป ไปแกจะออกไปแล้ว
สุดจัดครับโอ้นี่เจ้าของรถ
ไปแล้วอ่ะ
โอ้นี่เจ้าของตัวจริง
ครับ
ด้วยเอ๊ะนึกว่าปิดปิดกล้องแล้ว
เอาลงมา
อ้าวพี่ตัวดึงมันเป็นอย่างนี้เหรอ
มันรุดมันรุดบอก คือใส่ผมทำเหล็กทำหัก
มามาลงมาไม่ใช่รถเราเราอย่าไป
มันเละ
โอ้
ขับข้างนอก
มันเละหมดแล้ว
ยเนาะได้ขับแป๊บเดียวเอง
เออ ไปเดี๋ยวขับไม่ผมยังไม่ได้ไปผมจะรอพี่วงดูไปพร้อมกัน
ตายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเกิดกิเลส
เออนี่ ไหนเสียออกตัวชัวร์หน่อย โอ้โหไม่ปิดประตูด้วยบ่
เขาไม่ให้ไป
ฮะอะไรเนี่ยโทรศัพท์เสียตินเหรอ
เราก็อยากได้
พี่ติน โอ้ลืมโทรศัพท์เลยได้รถใหม่โอ้
พวกเขาไม่ให้ไป
แต่มัน มันเหยียบแบบจวดเลย
จวดเลยครับจวดมากเลยเร็วมาก
ตาม
ออกตัวดีมากเลย
เอ่อ เมื่อกี้ออกไปตรงนี้ไปปึ๊บนี่ก็ความเร็วก็อยู่ที่ประมาณแปดสิบครับ
ผมกดดูแล้วเมื่อกี้ ผมลองกดดูเลย มันมันออกตัวดีนะผมชอบตรงนี้แหละมันวิ่งดี
เสียไก่ขึ้นรถเหรอ
ครับ อ่าผมทำประกันชั้นหนึ่งอยู่สามหมื่นแปดแล้วนะ
เนี่ย โอ้โหวิ่งดีมากเลย
พอขับอยู่
จวดเลย มันหนักมันหนึบ
มันกดเนาะ
อืม
ถ้าเสียลองออกไปวิ่งประมาณสัก
เหมือนรถหนักอ่ะ
ร้อยหกร้อยแปดมันจะแบบ
สบายเลย
สบายมันจะไม่เหนื่อยเวลาขับรถเหมือนคัมรี่คัมรี่จะขับดีแต่ว่าอันนี้มันจะดีกว่าอีก
ครับ
เนาะ
มันหนักกว่า
หนักกว่า
มันไม่ไม่ไม่เหวี่ยงไม่อะไรเลย
บอเวียงอยู่
ความยาวนี่พอๆรถกระบะเลยนะเนี่ย
ใช่ครับมันยาว
พอๆฮีโร่เลย
พี่เคยขึ้นตาช่างไหมกิโลเนี่ย
มีวาสนาไหมเนาะนี่
กี่ตันเนี่ยฮะ
เยสนามนะ อ่ะ ถึงเวลาช่วงบ่ายจะเริ่มย้ายครับย้ายครับจากสถานที่
เอา เช็คน้ำเชื่อพี่
ไม่ขึ้นเลย ตัวเล็กไม่ขึ้นเลย
ไปเช็ครถก่อน
ตัวเล็กวิ่งขึ้นรู้ไงรู้รู้รู้
เขารู้ดีเลย นี่ครับคนขับรถต้องเรียนรู้ครับดูไปเสียบอยดูนะ
เพราะว่ามันใกล้ๆเนาะ
เวลาจะขับรถก็ต้อง เช็คน้ำมันเครื่องก่อน
โอ้มีเหลือไหมพี่นี่ไม่เหลือนะนี่
ก็ครึ่งครึ่งขนาดนี้ครับเพราะว่าเครื่องมันไม่ได้ตำแหน่งมันครับ
พอเหลืออยู่
นี
มันก็จะอยู่ประมาณครึ่งนี้เนาะ
่
อ่า
ที่เราเติมไว้ลิตรหนึ่งมันก็อยู่ขนาดนี้
อืม
ถ้ามันได้ศูนย์มันก็จะอยู่จุดนี้ครับ
จะได้ไปไหมครับพวกเราเนี่ย
อ่ะเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับอ่ะ เสียบอยดูไว้คนขับรถ ทีมงานเสียตินก็ดูไว้ ก่อนจะขยับขับรถก็ต้อง
เช็ครถก่อน
เช็คน้ำมันเครื่องทีมงานเสียชนะเหมือนกัน
เช็คน้ำหรือยังเนี่ย
<laughs>
เช็คทีเดียวครับไม่มีน้ำ
อ่ะเดี๋ยวจะดู อ่ะพวกเราจะเริ่ม ขบวนกันแล้วครับ
เริ่มขบวนรถแห่ปะ
รถแห่
รถแห่
รถแห่แน่
รถแห่ครับ
ถ้าพูดเหมือนรถแห่เลย
นะ
เคลื่อนขบวน
มึงแห่ไปวัดเองเหรอ
นั่นแหละ
อ่ะ
แห่
โอ้พี่วงเป็นคนไม่มีเวลาครับก็จะ
แกเช็คลงเช็ครถก่อน
ไปทางไหนก่อนพี่
เริ่มขยับแล้ว
ไปทางนี้แหละครับเพราะว่าไปจะเอาเหล็กลงโครงร้านของเก่าหน่อยนึงครับ
จะดูว่าจะได้หรือเปล่า
เพราะว่ามันจะมีอยู่ ล็อกก่อนตัวเล็กเดี๋ยวตกรถ
นี่
นี่
ห้ามลง
ล็อกคอหมาครับแต่ว่าตัวเล็กก็รู้เรื่องนะครับเข้าไปก่อนแล้ว รอให้เจ้าของล็อกคอนะฮะ น่าจะรักกันดีครับผมคู่นี้น่าจะรักกันดีเอาแก้หน่อย
หอมแก้มหน่อยได้ไหมอืม
ไม่ได้หรอกครับอันนี้มันจะเกินไปครับเดี๋ยวมันจะ
เอาบ่
เอา
เกิน
<laughs> จะเกินไป
เกิน
เดี๋ยวมันจะเกินตัวมัน
หนูกระบอเฮ้ย
วันนี้พวกเราก็มาพร้อมเพรียงกันหมดแล้วครับ เวลาที่จะเคลื่อนกระบวนแล้ว
เดี๋ยวเอาคันนี้นำขบวนเลยนะพี่ฮะ
เอาสมาธินำขบวนเลย
ติดหรือเปล่าไม่รู้
ลองดูครับว่าจะติดไหม ว่าจะสตาร์ทติดหรือเปล่าจอดไว้หลายวันแล้วเนาะ
จอดหลายวันแล้วครับ
เครื่องดียังไงก็ติด
อยู่ตรงไหนก็เสื้อสีนั้นครับต่อต่อต่อที่ครับผม
โอ้ใครเก็บสายไฟให้เนี่ย
ไหน สายไฟก็เก็บเองนะ
เก็บเอง